ดูเรื่องราวของหลังฝนเข้าหน้าหนาวนะคะ ชาวบ้านมาบกราดโคราชค่ะ ก็มีการนำเอาไม้ไผ่แตกกอใหม่นะคะ แล้วก็นำมาเผาข้าวหลามสร้างรายได้ระหว่างผิงไฟคลายหนาวยามเช้าไปในตัวค่ะ โดยนางสาวจินตราไฮกระโทกนะคะ วัย สามสิบเจ็ด ปีค่ะ เป็นชาวบ้านมาบกราดนะคะ ตำบลโคกกระชาย อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา ก็มีการใช้ยามว่างนี่นะคะ ยามเช้าๆกับคุณแม่ ที่แต่ละวันจะต้องพากันมาก่อไฟไล่ความหนาว จากสภาพอากาศที่กำลังหนาวเย็นลงอย่างต่อเนื่องในช่วงนี้ เผาข้าวหลามค่ะ เพื่อที่จะนำมาจำหน่ายสร้างรายได้เสริมโดยมีการใช้อุปกรณ์ที่หาได้ง่ายอย่างไม้ไผ่ที่พากันแตกกอขึ้นมาใหม่ จากในช่วงหน้าฝนนะคะที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นการสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัวเป็นอย่างดีในช่วงนี้นะคะ โดยทางคุณจินตลาค่ะก็บอกว่าในช่วงนี้อากาศที่บ้านเนี่ยหนาวเย็นทุกวัน โดยเฉพาะในช่วงเช้า ตนเองก็จะต้องมาหาฟืนก่อไฟให้คุณแม่ผิง เพื่อสร้างความอบอุ่นเป็นประจำอยู่แล้ว แล้วก็เห็นว่าในช่วงนี้หลังจากหมดฤดูฝนก่อไฟที่อยู่ในหมู่บ้านก็พา อ่า กอไผ่นะคะ ที่อยู่ภายในหมู่บ้านเนี่ยพากันแตกลำออกมาใหม่จำนวนมาก ก็เลยได้มีการลองนำเอามาเป็นภาชนะทำข้าวหลาม เพื่อขายภายในหมู่บ้านสร้างรายได้เสริมค่ะ เพราะว่าไม้ไผ่ในช่วงนี้เป็นลำใหม่ จะมีเยื่อไผ่ที่เพิ่มความหอมให้กับข้าวหลามได้ดีกว่าช่วงอื่นๆ อีกทั้งฟืนก็หาได้ง่ายนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงหน้าแล้ง อีกทั้งมีสูตรดั้งเดิมที่มีทั้งแบบธรรมดาไส้ถั่วดำค่ะ ที่ตกทอดมาจากคุณแม่นะคะ ซึ่งทำมาทุกปีในช่วงหน้าหนาวกว่า สามสิบ ปีแล้ว ก็เป็นที่ถูกอกถูกใจของชาวบ้าน พากันมาซื้อหมดเกลี้ยงทุกวันเลยค่ะ โดยราคาขายก็อยู่ที่ขนาดนะคะ มีตั้งแต่กระบอกละ สามสิบ บาท ไปจนถึง หกสิบ บาท วันหนึ่งนะคะ ก็จะทำข้าวข้าวหลามนะคะ ขายได้ประมาณ ยี่สิบ กระบอกขึ้นไป ก็ถือว่าสร้างรายได้เสริมหลักพันบาทให้กับครอบครัวได้ค่ะ